ได้ยินมาจากที่อื่นว่าการที่เราไปช่วยเหลือบุคคลใด ที่เขากำลังได้รับวิบากกรรม แล้วเจ้ากรรมนายเวรของเขา จะมาเล่นงานเราด้วยจริงหรือไม่คะ จริง นะในระดับหนึ่ง แต่ไม่จริงในอีกระดับหนึ่ง จริงในระดับหนึ่งก็คือ แต่ระดับที่เป็น คนที่มีความรู้ โลกุตระยังไม่ได้เลย มีแต่ความรู้ ยึดตัวตนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตนเช่น สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันเห็นแก่ตัว ใครไป แย่ง ที่อาตมาเคยอธิบายมาแล้วเช่นงูมันจะกินเขียด คุณก็แหมโอ้โห เห็นเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีธรรมะสูงนะ แม่ งูนี่มันรังแก เขียดได้ไง กินเขียด มันบาปนะ อันนี้ก็เคยยกตัวอย่างมาหลายทีแล้ว ก็จะไปตีงูตายเอาเขียดออกจากปาก งู นี่แหละมันเป็นการไปละลาบละล้วงวิบากกรรมของเขา ก็งูมันก็กินเขียดเป็นอาหารกินสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์ที่มันกินได้เป็นอาหารมันกินสัตว์นะงูมันสัตว์กินสัตว์ แล้วคุณก็จะไปแย่งอาหารมันออกจากปาก คุณก็ต้องไปหัดให้งูมากินเจ คุณทำได้ไหมล่ะ <laughs> เราต้องมาฝึกงูให้มากินเจ ซึ่งพวกเลี้ยงงูทั้งหลายแหละเขาก็ไม่ไม่มีใครเลี้ยงงูด้วยการกินเจแล้วเขาก็ไปเอาเนื้อสัตว์ สัตว์ตายสัตว์อะไรก็แล้วแต่สัตว์เป็นตามใจเขาเถอะ เราไม่พูดไปยาวแล้วเพราะเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ มันมันมันผิด นะมันไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้ ทีนี้พวกอีกพวกหนึ่งคือพวกที่มีความรู้แล้ว นะอันนี้เป็นละลาบละลวงวิบากเขาไม่ได้ มันว่าไปมันก็ไปอยู่ในระดับของเดรัจฉาน ทีนี้คนนี่แหละ ที่ยังเป็นเดรัจฉานอยู่ก็ในเดียวกันกับสัตว์เดรัจฉานที่ยังติดตัวตนตัวกูของกูมาแย่งเขียดจากปากกูนี่กูจองเวรจองกรรมก็ต้องใช่ แต่คนอีกระดับหนึ่ง พอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่อย่าไปรังแกกันนี่มันชีวิตนี่มันสัตว์มันอะไรอะไรด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น เราก็เตือนกันช่วยกัน ให้เขาอย่าไปสร้างวิบากอีกคนที่มีภูมิธรรมระดับนี้ช่วยกันได้ เตือนกันได้บอกกันได้ แต่ถ้าไปเตือนกันบอกกันสำหรับคนที่มันไม่มีภูมิรู้มันเหมือนกับเดรัจฉาน ขออภัยชาวเทวนิยม ที่เขาไม่ได้ทราบซึ้งถึงเรื่องของกรรมวิบาก การจะฆ่ากันไปฆ่ากันมาเขาไม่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 กลัว ไม่กลัววิบากกรรมที่จะย้อนไปอีกกี่ชาติกี่ชาติเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็จะมันบอกว่าเหมือนงู มาฆ่าฆ่ากินเขียดฆ่าจะกัดแกข้าไปแย่งเขียดจะฆ่าฆ่าก็จะกัดแกตาย เขาก็จะอาฆาตมาตร้ายเรายิ่งเป็นคนยิ่งมีความอาฆาตมาตร้ายซับซ้อน จัดจ้านกว่าเดรัจฉานอีก เดรัจฉานมันแรงเท่านั้นเองมันจัดจ้านจัดจ้านมัน มันจองเวรจองกรรมแรงแต่มันไม่ซับซ้อนลึกซึ้งซับซ้อนเหมือนคน คนมันฆ่ากันด้วยเลือดเย็นก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมีกลเม็ดมีอะไรต่างๆเยอะ ไอ้นี่ก็ละเอียดละออนะก็ไม่ขอขยายความต่อ เพราะงั้นในเรื่องของกรรมวิบากจึงเป็นเรื่องอจินไตย ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นเรื่องที่ โอ้ซับซ้อนมากมายอธิบายกันไม่หวัดไม่ไหวนะ อันนี้ก็ถามว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาจะมาเล่นงานหรือไม่ก็นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรก็คือระหว่าง คู่ ของผู้ที่ทำวิบากแก่กันและกัน เรารู้ เราก็ เลิก เพราะงั้นจะเหลือเขาไม่รู้เขาก็ตบมือข้างเดียวก็ไม่มีอะไรนานไม่มีอะไรมาก นะแต่ถ้าเขาเขารู้ด้วยเราก็ให้เขารู้ด้วยอ่าก็ต่างคนต่างรู้อย่าไปสร้างกรรมสร้างวิบากอะไรกัน เป็นคู่กรรมคู่วิบากกันไปอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่หมดโดยเฉพาะตั้งแต่การฆ่ากัน หรือแม้แต่การรักกันก็ตาม มาเป็นผู้ที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นผู้ที่มีประโยชน์แก่กันและกันอย่างนี้สูงส่งกว่าที่จะไป ทั้งรักทั้งชัง มันก็อยู่แค่สุรพลสมบัติเจริญเท่านั้นเอง
สิบหกปี
นะสิบหกปีแห่งความหลังเท่านั้น
ปีความหลัง
ทั้งรักทั้งชังไม่รู้จักจบจักสิ้นจะได้เรื่องอะไรนะ เพราะงั้นก็เลิกเสีย นะพยายามเรียนรู้สภาพพวกนี้ลึกซึ้ง